จะเดี๋ยว ปล่อยกี่โมงดีวะ ไม่ปล่อยเย็นนะปล่อยเช้าเลยพรุ่งนี้ปล่อย 8:08 ปล่อยเลยพรุ่งนี้ รอได้เลย รัฐบาลนะครับแบบเนี้ยแต่บอกเลยว่างวดนี้กดดันมากนะเพราะว่า กลัวไม่เข้านะครับจริง ปล่อยแบบนี้พรุ่งนี้ปล่อยแบบนี้3หางปล่อยให้พรุ่งนี้ครับปล่อยให้แน่นอน 8:08 ครับปล่อยให้เลยพรุ่งนี้ ปล่อยให้เลย 8:08 พร้อมกันเลยหน้าเพจกับในกลุ่มปล่อยพร้อมกันไปเลย เพราะตื่นเช้าอยู่แล้วครับ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะรอใส่ชุดนะครับสวัสดี492คนดู ถึงเวลาแล้วนะ รัฐบาลงวดนี้เด่น8กับ5บอกเลย เด่น8กับ5พรุ่งนี้อยากรู้ว่าเด่นตัวไหน อยากรู้ว่า3เม็ดจะให้ตัวไหนนะ จะมาบอก วันนี้บอกตัวเด่นไปก่อนเด่น8กับเด่น5งวดนี้รัฐบาล เด่น8กับ5คิดว่าต้องมา แล้วถ้าพี่สังเกตดูรัฐบาลนะครับเขาจะออกเลขบนเดียวตัวเดียวกันบนล่าง ไปย้อนดูสถิติได้เลยนะครับ ไปย้อนดูสถิติได้เลยนะรัฐบาลจะออกบนออกล่างนะครับออกมาหลายงวดแล้วนะครับถ้าเราสังเกตเป็นคนสังเกตเนี่ยหวยรัฐบาลย้อนหลัง หวยรัฐบาล ย้อนหลัง แล้วล่างจะเล่นง่ายกว่าบนผมบอกเลยแต่เลขผมมาชอบไปหนีไปอยู่ข้างบนตลอดเลยนะครับ
พรุ่งนี้จะมีเกี่ยวกับอะไร อยู่กสิกร มันเป็นชื่อฉัน อย่างนี้ไม่ต้องถามหรอกอันนี้ต้องเอา
ถ้าสังเกตดูนะ ถ้าพี่สังเกตดูนะครับรัฐบาลนะมันจะออกจดเลยนะจดใน memory เลยมันจะออก4บน4ล่างนะครับออกไปแล้วตัดเลย4บน4ล่างตอนนี้เลขรัฐบาลที่ออกบนออกล่างไปนะครับก็จะมี เริ่มออกเลยนะ ตอนแรกไหล0นะครับแต่ล่างนะผมว่ามาแน่นอนงวดนี้ยังไงก็มาเพราะผมดูจากเลขที่มันไหล มาแน่นอนใครอยากเล่นวินล่างนะวินไปเลยครับ เพราะล่างมันไหลอยู่ไม่กี่ตัวนะครับล่างมันไหลไม่กี่ตัวแต่ถ้าดูจากสถิตินะ เลขมันออกอังคารกำลังวันมี0มี3แล้วก็มี5มาแน่นอนตัวหนึ่ง แต่0อาจจะไม่มาไม่แน่นะครับ แต่ถ้าดูนะ ออกมาแบบนี้ทั้งหมด3แล้วนะครับออกมา3งวดนะ เลขตัวเดียวกันบนล่างเนี่ยออกมา3งวดนะครับ ก็จะมี17แล้วก็61 1ออกแล้วตอนนี้นะครับ1บน1ล่างออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้1บน1ล่างออกไปแล้ว5บน5ล่างออกไปแล้ว4บน4ล่างออกไปแล้วตอนนี้เลขที่เหลือบนล่างนะครับก็จะมี0 0เนี่ยน่าจะมาแน่นอนบนล่างแต่ไม่รู้มางวดไหน0บน0ล่าง1ออกแล้ว2บน2ล่างงวดนี้ไม่มา2ดับงวดเนี้ย ไม่เด่น งวดนี้2ไม่เด่นทั้งบนทั้งไม่เด่นทั้งบนทั้งล่างไม่มาแน่นอน2เนี่ย2ไม่มาครับตัดออกเพราะฉะนั้นจะมี0บน0ล่างที่ยังไม่ออกนะครับ แล้วก็1ไปแล้วตัดไป2ไม่มาแน่นอนก็จะมี0บน0ล่าง3บน3ล่าง4ออกไปแล้ว5ไปแล้วก็จะมี0บน0ล่าง6บน6ล่าง7บน7ล่าง8บน8ล่างนะครับ9บน9ล่างนะครับ เนี่ยมีแค่เนี้ยจะมี0มี3มี6มี7มี8 9นี่น่าจะตัดทิ้งเพราะ9มาบ่อย9ออกบ่อยครับ น่าจะตัดทิ้งโอกาสเปอร์เซ็นต์ ในงวดหน้าเนี่ยที่จะมาบนมาล่างนะ คิดว่าต้องมี0มี3แล้วก็มี8 0 3 8เนี่ยน่าจะมาสักตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาบนมาล่างหรือไม่อาจจะไม่มาบนมาล่างแต่ผมว่ามันน่าจะมาบนมาล่างอีก เพราะมันออกมาแบบเนี้ย3งวดแล้ว แล้วถ้าพี่สังเกตล่างนะเอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็ลิงก์ข้างล่างนะครับ ดาวโจนส์คืนนี้เด่น3กับ4แต่จะพูดถึงรัฐบาลให้ฟัง เด่น8กับ5ครับอยากรู้ว่าเจาะตัวไหนพรุ่งนี้มาดูแล้วถ้าพี่สังเกตดูนะเลขล่างนะปีนี้เฉพาะปีนี้เอาเฉพาะปีนี้นะ เอาเฉพาะปีนี้นะมันจะเด่นนะที่มันออกบ่อยนะ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ มันจะมีเลข9 9นี่ออกมากี่งวดดู เอาแบตหมดดีกว่าแบตอ่อน จดเอานะ เพราะว่าอันนี้เป็นดาวไม่ใช่รัฐบาลนะ9นะ9จะ ถ้า9นะมันจะออกมาทั้งหมด9ปีนี้92ออกมา2รอบแล้ว ออกวันที่17มกรานะครับก็จะมี9เอาเลข0ก่อนเลข0นี่มาที่1เลยเลขล่างงวดนี้0อาจจะมาก็ได้เพราะ0เด่นอยู่งวดนี้0เด่นอยู่แต่0จะมาตัวไหน ฝากลิงก์ข้างล่างด้วยนะครับ แล้ว1 1ก็เด่น0เนี่ยออกทั้งหมดนะถ้าดูจากสถิติ จะออกทั้งหมดมีออก30 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวตอนนี้0มาที่1เลยสำหรับเลขล่าง0มาที่1เลยงวดนี้0จะมาหรือเปล่ารอติดตาม แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลข1เลข1นี่จะมาทั้งหมดเอาเฉพาะปีนี้นะ